หกหนึ่ง ครับเด็กล่างก็ออกสามศูนย์นาะครับเนาะ ครับของปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ นะครับปูศูนย์เจ็ดวันพุธที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกหกลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดบนวิ่งลูดหนึ่งตัวเดียว หนึ่งตัวเดียวกับไม้ลีเนาะครับพี่เนาะแต่ว่าปูจับคู่ให้มันมีหาหนึ่งเลขมันออกหกหนึ่ง นะครับส่วนล่างปูให้สอง มีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ก็หลุดไปนะครับเนาะเขาตะเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เอางวดวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้าครับประจำภาพมาติดตามต่ออีกนะครับเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ
ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ ตัวเลขกะเลขวิ่งเขาครับพี่น้องครับ ปู่ให้หนึ่งกับสองครับเนาะเขาที่หนึ่ง ครับสำหรับเลขจับคู่ก็หลุดไป ครับสำหรับครับผมงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมกันแล้วก็ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ครับผมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันครับผม
ที่ ยี่สิบห้า หกหกนะครับ เตรียมปิดพัดลมกันนะ ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดครับ บน ครับบนวิ่งลูดเนาะเดี๋ยวไปเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนนะ บนวิ่งลูด สองตัวเดียวนะครับ บนวิ่งลูดสองตัวเดียว ครับจับคู่ สองสาม สองสี่ สองห้านะครับ สามสาม สามสี่ สามห้า โอ้งวดนี้งามเลยครับเด้อ เอฟ ซี เลขรู้สึกว่าจะส้นกันหลายอาจารย์เนาะครับเนาะตามที่พ่อเตรียมได้ลงคลิปมานี่ นะครับ สรุปไปพร้อมซะบ่
สรุปล่วงหน้ารถ
สรุป เอฟ ซี ไปพร้อมบ่ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็คงไปเบิ่งใส่กับอาจารย์อื่นนำเนาะครับเนาะ ครับปูคนให้วิ่งรูดสองเนาะครับเนาะ ครับติดสองก็สิมีสองสามเนาะครับ สองสี่ ถือไก่ผู้ลงคนขนาดนี้นี่ สองห้า พอมือนี้อัดนำกันอยู่นี่เพื่อนพ่อแต้มมี อ่า เซียนนาดีกับบ่าวแหลมนะครับอยู่นำกัน แต่มันนั่งหัวควรนี่มันเห็นเลขคือกัน
หัวควนกับหัวควน
เออ
แบบอารมณ์ดีดอกครับ
เอออารมณ์ดีเนาะ
ครับ สงสัย
ครับส่วนล่างนะครับเนาะ
สิ เขายกกลุ่มยกห้องแล้วครับ
ล่างวิ่ง ล่างวิ่งรูดแต่ก็เบิ่งในโทรศัพท์ ล่างวิ่งรูดห้าตัวเดียวนะครับ
สองสามสองสี่สองห้า
ครับส่วนจับคู่ล่างเนาะครับเนาะนี่ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก มี หกสี่ หกห้า หกหก สังเกตมันจะมีเลขเป่าทั้งบนทั้งล่างนะครับล่างนี่โอ้บนนี่สามสาม ส่วนล่างนี่ห้าห้ากับหกหกนะครับ ครับ ปูให้วิ่งลูดห้าตัวเดียวล่างนะครับเนาะ ติดห้าก็จะมีห้าสี่ ครับ ห้าห้า ห้าหก ครับห้าหกหกห้าจะกลับกันเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด ครับสำหรับเลขบนเนาะพี่น้องปู่ก็ให้วิ่งมาที่สองครับผมครับวิ่งมาที่สองครับสำหรับจับคู่นะครับเนาะครับตัวเลขเด่นๆของปู่ก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้าครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมอย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับตัวรองครับผมก็จะมี สาม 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 สี่ สาม ห้าครับสำหรับล่างครับผมวิ่งมาที่ห้าครับผมตัวเลขแนวทางของปูก็จะมี ห้า สี่ ห้า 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 หกครับผมครับสำหรับตัวรองก็จะมี หก สี่ หก หกนะครับเนาะ ครับสำหรับ ห้า หกนี่เป็นตัวกลับครับพี่น้องของตัวนี้เนาะครับเนาะครับถือว่าเป็นตัวเด่นครับผม ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะอย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอเอาไว้นะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางครับผมเด็ดๆจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมไปยังปูโคราชนะครับเนาะที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมขอบพระคุณพ่อแต้มครับผมสำหรับเป็นผู้บรรยายนะครับเนาะครับและก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมครับผมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผมงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับปู่โคราช ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมครับขอให้ปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม